เอ้าทาทา
อายไหมเนี่ยมาสายอ่ะอายไหม
ทาทาเหรอตาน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 าพี่โป่งสวัสดีครับพี่โป่งสวัสดีพี่ ดี ทู บี ดี ทู บี ผมรู้ผมจะแต่งมาเหมือนกัน
แล้วตัวเองอะเป็นอะไร
ผมเป็นเดวิดเบคแฮมครับ
อ่ะอย่างเงี้ยเหรอเดวิด
Sorry speak Thai cannot understand นะ
คนนั้นเขาก็มาเบคแฮมนะ
เอ้าชนเหรอ คนนี้เขาไม่ไหวถ้าเขาหมดอ่ะ
ไหวไหมไหวไหม
เป้ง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 
ก็ขอให้พี่ซอเป็นเด็กดีนะครับผมใกล้วันจะแต่งงานแล้วทำตัวดีๆ อีกไม่กี่เดือนไม่งั้นนะ ได้เปลี่ยนเจ้าบ่าวแน่ๆโอเคนะตามนี้นะ อยากให้ขึ้นมามากไม่ใช่เหรอ
ไล่นี่ให้รู้ไม่ได้เลยมึงลงมาเลย ผมจะหาเงินมาให้คุณ คุณรอเก็บเงิน
ทุกวันนี้มึงยังยืมเงินเขาอยู่เลย
ตารางเงินมันออกไม่ค่อยตรง
แต่ครอบครัวเดียวกันพูดคำสั้นๆเลยว่า
ฉันรักเธอ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตยึดช่องคุณลีซอนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันของเรา และคุณลีซอก็มาช้า เราก็เลยยึดช่องนี่นะคะผู้บริหารช่อง Leesawseen
วันนี้วันอะไรคะ
วันนี้วันเกิดค่ะธีมศิลปินดังยุค เก้าศ
ขอูเจ้าของวันเกิดก่อนเป็นใครคะ
นย์ เป็นคิมคาเดเชียนค่ะ
โอ้โห
มีเล็บมานะ มีเล็บด้วย เพราะว่าวันนี้คนที่มาร่วมงานอ่ะ ต้องแต่งตัวเป็นศิลปินยุค เก้าสิบ หรือ แปดสิบเจ็ดสิบ
แปด
อะไรก็ได้ แต่ว่าต้องมีเล็บมาโชว์นะ อย่ามาโมเมโมเมว่าเป็นนะ นี่ที่เป็น
อ่า
เอแต่เขาคิดว่าถ้าซ้ำเพราะว่าถ้าวันนี้ใครซ้ำมันจะโดนปรับ สองพัน บาท
แต่ถ้าไม่แต่งเท่าไหร่คะ
ห้าพัน บาท แต่พี่เฟสกลัวคนจะมีเหมือน พี่เฟสก็เลยเอานี่ธีมแม่ตั๊กสิริพรมาด้วยเออเพื่อ
อ่า เผื่อเอ้ย safe
เพื่อซ้ำกับใครแต่ก็มีเพจ save มาด้วย
แล้วเจ้าของช่องเขาแต่งเป็นใครคะ
เดี๋ยวรอลุ้นเอง เพราะว่าเขาก็อุบเอฟเป็นความลับ
ไม่บอก
แต่ที่สำคัญรู้ว่าเดี๋ยวจะต้องโดนปรับแล้วล่ะ
อ่า
เพราะมีคนแต่งมา
มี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 
มีมีวันนี้มีพุ่มพวงซ้ำมาหนึ่งคู่แล้วก็มี
ซ้ำ
ดี ทู บี แต่ว่าเขาเตรียมกัน เพราะว่าเขาบอกว่า
บิ๊กแดน
อีกคนนึงเป็นบิ๊ก อีกคนนึงเป็นบรีมอะไรอย่างเงี้ยเขาเตรียมกัน น่าจะเป็นปาร์ตี้สุดท้ายละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ save ตัวเองไปเจอกันงานแต่งแล
แต่งงาน้
ว ใช่ วันนี้ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ชวนแขกเยอะ เดี๋ยวถ้าเยอะเดี๋ยววันจริงมันจะไม่สนุกใช่ไหม
อ่า
อ่าวันนี้ก็เลยแบบว่าขำๆ แล้วร้านนี้ก็เป็นร้านที่พี่ลีซอกำลังเป็นหุ้นส่วนอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ามาช่วยพี่ซอทำการตลาดร้านนี้ด้วย เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ไปดูซิว่าข้างในเขามีศิลปินใครมาบ้าง
พี่พี่พี่ฝากรองเท้าหน่อยเลยสวัสดีครับวิ่งมาทำไมเนี่ยพี่ฝากรองเท้าพี่เฟียสหน่อย
ทำไมทำไมมาช้าคะ
ผมไปทำงานมาครับ
เขาเปิดรายการยึดช่องเราไปแล้วนะคะคุณเฟียส
เหรอเขาอยากทำสักช่องไหมล่ะให้เขาทำสักอันไหมรายการนึงอ่ะผม
ใครคะ
เป็นนักเตะในดวงใจของผมครับเดวิดเบคแฮมครับผม
ตรงไหนเนี่ย
หน้าก็เหมือนหน้าเหมือนนะผมก็เหมือน
ไม่มีใครรู้เลย
ผมทองนะไม่เคยย้อมผมดำเลย
คุณดู reference ก่อนผมให้ดู reference ดีกว่าไม่มีอะไรเหมือนกว่านี้แล้วปูห่าเลยแบ็คเฮดไงวะคุณดู
อ่าขอมากกว่า
แต่อาจจะไม่มีไอ้สร้อยหาสร้อยไม่เจอดูดูนี่นี่ นะเนี่ยไงเสื้อคือแม่ง
แต่เราไม่มีเขานะคะเราไม่มีเขาเหมือนเขานะคะ
ชัดจัด เอาเสื้อผ้าเหมือน character ก็พอไม่ต้องให้เหมือนเป๊ะๆนะ
อันนี้คือวันนี้เรามีของขวัญ
ไม่มี
ให้อีกไหมคะ
ไม่มีแล้ว
หรือให้ไปแล้วก่อนวันเกิดคืออะไรครับ
เราให้ไปแล้วเออให้ไปแล้วเป็นเงินก้อนหนึ่ง
เป็นเงิน
แสนหนึ่ง
ใช่ก็คือเอาเงินจากบริษัทไปให้เขาอะไรอ่ะ
อ่ะ
เป็นเงินที่ผมให้เขามาคือเมื่อก่อนจะซื้อของพี่เฟียสไงแต่ด้วยความที่ตอนหลังๆเขาไม่ค่อยอยากได้ของแล้วเออก็เลยให้เป็นเป็นเงินแทนเนี่ยแล้วเขาก็ไปทำอะไรก็ทำอยากได้อะไรก็ไปซื้อเอา
อยากอวยพรก่อนไหมคะก่อนที่เราจะทำลายตาเพราะว่าโอบ
จะเละเทะเหรอคิดว่าผมจะเละเทะเหรอ
โอบเขาบอกว่าเราชอบทำตำนาน
นี่ นี่เวลาแบบเคาะแล้วมันจะเป้งเป้งเป้งเลยนะ
แข็งมาก
แต่เราแดงมาก่อนแล้วนะ
เหรอ เอ้าทาทา
อายไหมเนี่ยมาสายอ่ะอายไหม
ทาทาเหรอตาหน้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 าแต่แต่หน้าหน้าหน้าเฮ้ย พี่โป่งสวัสดีครับพี่โป่งสวัสดีพี่ ดารารุ่นใหญ่เลยโอ้ยพี่โป่ง
แนะนำไม่รู้จัก พี่พี่ปุ๋ยคืนสิทธิ์
อะ
เนี่ยพี่ปุ๋ยคืนสิทธิ์ตีสิบไง
ไม่ไม่ไม่ใช่คืนสิบเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อัศนีวสันต์
ตีสิบเออตีสิบ เขาไปยืนโพเดียมหรือว่าพี่ป้อมดี
พี่ป้อม
ตอนแรกเป็นพี่ป้อมแต่
ป้อมป้อมไอ้นี่เหรอป้อมลุงป้อมเหรอ
แต่ อัศนีอ่ะแต่
สวัสดีครับอาจารย์คุณคุณเป็นใครฮะเนี่ย
เป็นคิมคาเดเชียน
นี่ดูรู้เลยนะคุณเป็นคิมอะ
ไม่เป็นพี่นี่ตั๊กสิริพร
คิมยูจีนไหมเนี่ย
ไม่เป็นตั๊กสิริพร
อ้าวตั๊กสิริพรเหรอเฮ้ยคุณเหมือนมากคุณเป็นอะไรฮะคุณเป็นใคร ดี ทู บี ดี ทู บี ผมรู้ไอ้เหี้ย ผมจะแต่งมาเหมือนกันเกือบแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถามคนโน้นคนนี้เขาว่าว่าเป็นใครเป็นใครแล้วตัวเองอะเป็นอะไร
สวัสดีครับ ผมเป็นเดวิดเบคแฮมครับ
หน้าอย่างเงี้ยเหรอเดวิด
เดี๋ยว นี่ sorry speak Thai cannot understand นะ
เบคแฮมใช่ไหม
ครับ
คนนั้นเขาก็มาเบคแฮมนะ
อ้าว
ใช่
อ้าวชนเหรอ อ้าว คนละชุดคนละชุดคนละชุด เฮ้ยสวัสดีครับทุกคน เฮ้ย ตีใหญ่เหรอ ตีใหญ่ เฮ้ยแดงเหรอ สองสี่เก้าเก้าเหรอ แดงใบเล่ ปูระเบิดตดเฮ้ยเกียร์ครับ เบคแฮมครับ เดวิดเบคแฮม What about you เดวิดเบคแฮม เดวิดเบคแฮมนี่ครับ เหมือนป่ะพี่อ้าวนี่ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้เหมือนมากอันนี้เหมือนมากอันนี้เป็นใครบริทนีย์สเปียร์
พอลล่า
เฮ้ยพอลล่าว่ะเออ เหมือนวันนี้ทุกคนจัดเต็มมากถือว่า โดยรวมแล้วผ่านทุกคนครับ ยอดเยี่ยมผมไม่ปรับตังค์ใครเลย แต่เขาบอกผมไม่เหมือนไม่เหมือนได้ไงเบคแฮมเบคแฮมผมก็เหมือนชุดก็เหมือน Cheers
หมดนะคะหมดนะคะหมดนะคะ
คนนี้เขาไม่ไหวถ้าเขาหมดอ่ะ
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
เป้ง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 
อ่า มึงเป็นใคร จับฉันมาทำไม มึงชื่ออะไร มึงชื่ออะไร
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
มึงชื่ออะไรบอก
แต่เงียบมาแล้วนะ
บอกไปมึงชื่ออะไร
ชื่อกิ่งค่ะ
อ่ะน้องกิ่งบอกน้องกิ่งเลยค่ะ ฉันชื่อกระสือสายเมื่อกี้เป็นแค่การแสดง
เป็นโชว์จริงๆแล้วเราเป็นคนเรียบร้อยมาก
เราเป็นคนเรียบร้อยนะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เราเริ่มประกาศรางวัลกันเลย
ประกาศรางวัลเลยอ้าว
ขอเรียนเชิญผู้เข้าประกวดทุกท่านนะคะ มาที่หน้าเวทีได้เลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ใครน้องกิ่ง
อันนี้เป็นบริทนีย์ส
บริทนีย์สเปียร์ในอัลบั้ม
อ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญตรงกลางเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะมาในลุคของบริทนีย์สเปียร์นะคะ แต่ว่าสีผมเราไม่ได้นิดนึง เพราะว่าวิกมันมันบงนะคะเราก็เลยใส่มา
บอกว่ารัก
แม่เป็นทนายยังเหรอคุณนึกว่าลุงพลอีดอก
อีดอก
อ๋อมึงเป็นลุงพลใช่ไหมลุงพลใช่ไหม
พอลล่าเทเลอร์ค่ะ ชิชาสาวน้อยมหัศจรรย์ค่ะ
อ๋อ
แต่งตัวเป็นพอล่าแต่หน้าเป็นพอละที
กูปัดอีตกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกใครอีนี่
ทีนี้อ่ะนี่เนี่ย ใครจะว่าแม่ได้ดอกก้อนบัวหมดเลยดู
ผู้ชมดวงจันทร์ค่ะ
อ๋อ ขอหนึ่งบทเพลง สู อันแสนกว่า โอเค
มาสมมาก
ใครไม่ให้กูให้
เป็นเมียนักร้องมาก
เออ ผัวเขาชื่ออะไรอ่ะ
ผัวเขามาด้วย
เออ
ยอดรักสมัครใจขอเชิญค่ะ
เออ
กูแต่งตัวแดงไปเล่
ไวพจน์ไม่
ไม่ใช่เดินมามีปืนด้วย
อ่ะ
แต่ไม่ยอดรักหรอ
ถ้าพี่ยิงมันตายหนูให้เงินพี่เลย
จริงๆแล้วมีผู้เข้าประกวดอีกคนนึงลุงพลค่ะ อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
รอบหนึ่ง
I want nobody nobody but you
ขอต้อนรับ ผู้บริหารจากวอกก้า ผู้ที่ได้รับรางวัล
ได้แก่
แต่งธีมยอดเยี่ยมได้แก่
ลุงพล
ลุงพล และรางวัลที่หนึ่งได้แก่แทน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  พุ่มพวงดวงจันทร์ และรางวัลที่สองแม่ สามพันบาทได้แก่
คุณแม่ทาทายา
บอกว่ารักสักนิดสักนิดอาลิสามิสามิสโมย และรางวัลที่สามนะคะ ขวัญใจปังสยามได้แก่ แทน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  น้องมิวใครเป็นน้องมิวเออ
Happy birthday นะครับพี่เฟียสก็ มีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ขอให้พี่เฟียสมีความสุขมากแล้วก็ขอให้ร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ จะให้พูดไหม อ๋อโอเค ก็ขอให้พี่ซอเป็นเด็กดีนะครับผม ใกล้วันจะแต่งงานแล้วทำตัวดีๆอีกไม่กี่เดือน ไม่งั้นนะ ได้เปลี่ยนเจ้าบ่าวแน่ๆ โอเคนะตามนี้นะ โอเคโอเค ใครพูดอะไรไหม ให้เราแค่ อยากให้ขึ้นมามากไม่ใช่เหรอ อาจจะร้องเพลงอะไร
ไล่นี่ให้รู้ไม่ได้เลยมึงลงมาเลย กูรักมึงนะแต่มึงปี้ขยันพูด โอ้ตาย
ขอมอบเพลงนี้ให้กับคนที่ เดินตามความฝันแบบพี่ลีซอด้วยนะฮะ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
ชอบจริงๆตัวนี้ชอบจริง
คลุกคลานเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนถ้าเดินต่อไปมันก็ไป
ๆไปนะ
ไป
ก็ขอให้ว่าที่ภรรยามีความสุขมากนะครับ คิดหวังสิ่งใดมาสมปรารถนา ผมจะหาเงินมาให้คุณผมจะหาเงินมาให้คุณ คุณรอเก็บเงิน อะไรวะ
ทุกวันนี้มึงยังยืมเงินเขาอยู่เลย
ทุกวันนี้เอ่อตารางเงินมันออกไม่ค่อยตรง จ่ายไปก่อน เดี๋ยวผมคิดคืน
แต่ครอบครัวเดียวกัน
ครอบครัวเดียวกัน
พูดคำสั้นๆเลยว่า
ฉันรักเธอ
Yeah!
อาจเคยเป็นคนไม่ดี แต่มีเธอฉันเป็นคนใหม่ มีเธอตรงนี้ มีความหมายเพียงใดแค่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วอนขอ
พี่เขางงเลยมึงเหี้ย
อะไรวะเนี่ย
ความในใจฝากประกาศสักนิดนึงนะฮะรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะ
อ๋อของกูครับ
ไม่ใช่ไอ้ รถยนต์บูรสุไอ้ซูซูบารุซูบารุซูบารุ
ตอนนี้ลิ้นเหลวแล้วเฮียบูรสุ
มันเป็นมุก ตอนนี้รถสิบล้อเกยเข้าไปแล้วนะครับผมกรุณาเข้าไปเรือด้วย
เฮ้ยไอ้สนุปด็อกมัน
ไอ้เหี้ยวันนี้มีสนุปด็อกมาด้วยนะอ่ะเดี๋ยวมาเชิญสนุปด็อกมาสักนิดหนึ่งนะฮะวันนี้มีสนุปด็อกมาด้วย
Happy Birthday นะครับพี่เฟียสขอให้พี่เฟียสมีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วธุรกิจที่ทำอยู่ก็ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองนะครับผมแล้วก็ขอให้พี่ซอเนี่ยเชื่อฟังพี่เฟียสนะครับผมแล้วก็ขอให้ปีนี้เนี่ยพี่เฟียสเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดของปีนี้เลยนะครับรู้ว่าพี่เฟียสรอวันที่จะได้แต่งงานกับพี่ซอมานานมากๆแล้วนะครับผมก็ยินดีล่วงหน้าครับผม
เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวด้วยเหรอครับ
เป็นครับ ครับเดี๋ยวเจอกันวันงานแต่งนะครับผมก็ขอให้พี่ซอไม่สร้างประวัติศาสตร์อะไรซ้ำรอยอีกนะครับผม
วันนี้ก็มาวันเกิดพี่เฟียสนะครับ
ใช่ค่ะ
อวยพรแต่คุณต้องอวยพรเป็นเพลงลูกทุ่งนะ
อวยพรเพลงอะไร ขอให้รวยขอให้รวยเหรอ ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุดเกษมเปรมปีแล้วขอให้รวยขอให้รวย
ก็ขอให้มีความสุขมากนะครับแล้วก็ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับรวยๆเฮงๆปังๆแล้วก็เป็นพี่ที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับผม
จริงๆแล้วเพิ่งได้รู้จักเฟียสกับซอนะครับแล้วก็รู้สึกดีใจมาก แล้วก็เขาได้มาเชิญมางานวันเกิดเขาอะครับแล้วก็รู้สึกเขาค่อนข้าง เป็นคนค่อนข้าง nice แล้วก็ respect คนนะครับไม่รู้จะอวยพรอะไรเขาเพราะเขามีทุกอย่างแล้วขออวยพรว่าความสัมพันธ์เราจะดีแบบนี้ตลอดไปครับ
ก็ขอให้พี่เฟียสมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ปีนี้กำลังจะเริ่มต้นชีวิตคู่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่แล้วก็การงานทุกๆอย่างเลยค่ะ
วันนี้เป็นพี่โป่งนะครับก็ Happy Birthday ครับพี่เฟียสมีความสุขมากๆครับ
ค่ะวันนี้แต่งเป็นยูญาติเยอะค่ะก็ขอให้พี่เฟียสมีความสุขมากๆนะคะ
พี่กับพี่เฟียสนี่ก็รู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้วนะคะก็เหมือนเป็นพี่สาวคนหนึ่งคืออยู่กับในทุกช่วงเหตุการณ์ของเขาทั้งสุขและทุกข์ความจริงเรามีวันเกิดนะเฟียสเขาจัดทุกปีนะคะวันนี้ก็ก็อยากจะอวยพรน้องเนาะว่าขอให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่ทำนะคะแล้วก็เรื่องของชีวิตคู่คงไม่ต้องอวยพรเพราะว่าดีอยู่แล้วนะคะก็ สิ่งหนึ่งที่เป็นห่วงเขาก็คืออ่าเรื่องสุขภาพที่พักผ่อนน้อยนิดนึงนะคะทำงานเยอะแล้วก็จะดีแบบนี้เรื่อยๆขึ้นไปนะคะขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่น้องทำนะคะสุขสันต์วันเกิดค่ะ
ตั้งแต่รู้จักพี่เฟียสมาคือพี่เฟียสอะเป็นแบบพี่สาวที่แบบให้คำปรึกษาดีมากสำหรับหนูก็คือแบบไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบคุยกับพี่เฟียสได้ทุกเรื่องเลยดีใจที่ได้รู้จักเขาแล้วก็อบอุ่นที่แบบได้เจอเขาได้อยู่กับพี่เฟียสพี่ซออะค่ะ
ก็ตั้งแต่รู้จักเขามา เรารู้สึกว่าเขาเป็นทั้งแม่เพื่อน แล้วก็เป็นทุกๆอย่างเลย เพราะว่าเราเป็นลูกคนเดียวเราไม่มีพี่ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาทุกอย่าง แล้วก็เป็นอะไรทุกๆอย่างให้เรามันฮิวใจที่สุดค่ะ ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะมามีก็
ค่ะ
สี่สิบกะรัตแล้ว ขอให้มามีมีความสุขสวยวันสวยคืน แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่เฟียสแล้วขอให้พี่เฟียสมีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นพี่ที่น่ารักของพวกหนูแบบนี้ตลอดไป ขอให้พี่เฟียสร่ำรวยเงินทอง แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ก็จริงๆ คือหนูกับพี่เฟียสค่อนข้างห่างกันแบบอายุห่างกันมาก คือแบบว่า gap year มันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบพี่เฟียสแทบจะเป็นแม่คนหนึ่งอยู่แล้วเขาแบบว่าดูแลทุกอย่างแบบว่า support ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากขอบคุณที่เขาแบบว่าเข้ามาในชีวิตแล้วก็รู้สึกดีมากที่ชาตินี้เกิดมามีพี่สาวที่น่ารักแบบนี้
เล่นใหญ่มากเลยอ่ะ แล้วพูดต่อยังไงอ่ะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็ น้องพี่เฟยเหมือนแม่อีกคนเนาะ นั่นแหละก็อยากให้พี่เฟยแบบประสบความสำเร็จยิ่งไปกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะคอยช่วยอยู่ข้าง
เราอยู่ในแบบว่าทุกช่วงความเติบโตของพี่สาวแบบว่าช่วงทุกข์ช่วงสุขอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ชีวิตต่อจากนี้ของเขา มีแต่ความสุขเข้ามาแล้วก็เจอแต่เรื่องราวดีๆ ตลอดไป
ๆมีน้องไวๆจะได้แต่งงานแล้วเนาะ
ใช่
เราก็อยู่ลุ้นมาตั้งนานอะไรเงี้ย มีน้องไวๆเดี๋ยวจะช่วยเลี้ยง
พร้อมเลี้ยงหลาน
พร้อมเลี้ยงหลานค่ะ
ก็รักรักพี่สาวคนนี้ตลอดไปตั้งแต่เด็กยันโตแล้วก็ตลอดไปยันแก่ค่ะ
ใช่ พี่เพชรห้ามร้องไห้นะ <laughs> หนูร้องเผื่อแล้ว ใช่ พี่ก็รู้แหละว่ารักหนูจะก็รักตลอด
ขอให้พี่เฟียสซึ่งณปัจจุบันนี้คือภรรยาของผมแล้วนะ เพราะผม ทะเบียนสมรสเรียบร้อยแบบเป็นสมรสพระราชทานเรียบร้อยแล้ว ขอให้พี่เฟียสสุขภาพแข็งแรง แล้วก็คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกอย่าง แล้วก็สามีคนนี้เนี่ยจะ support ทุกเรื่อง แล้วก็จะเป็นคนดีไม่ทำให้ทุกข์ใจ แล้วจะดูแลให้ดีตลอดไป ขอให้พี่เฟียสมีความสุขเยอะมีคนรักมากๆแบบนี้ตลอดไปครับ